So keep your head up, princess, for your crown falls. Know these voices in your head will be your downfall. I know it gets so hard, but you don't got far to go.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องของช้อปปิ้งที่ได้จาก Shopee ในราคา 1 บาท และก็วิธีว่าเราทำยังไงให้ได้ฟรีค่าส่ง ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มแกะของกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ส่วนของราคา 1 บาทที่ได้มาค่ะ เราก็ได้มาจากวันที่เป็น 10 เดือน 10 นะคะ มันก็จะมีโปรโมชั่นในทุกๆเดือนก็คือ 9 เดือน 9 10 เดือน 10 11 เดือน 11 อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ก่อนวันจะครบกำหนดอะค่ะ มันก็จะมีแจกโค้ดส่งฟรีนะคะ เราก็จะไปทำการเก็บโค้ดอันนั้นไว้ก่อน พอถึงเวลาเนี่ยเราก็ค่อยกดสั่งซื้อนะคะ มันก็จะฟรีค่าส่งทุกชิ้นเลยค่ะ และของชิ้นแรกของเราก็คือเป็นแมสค่ะ ตัวนี้มันจะเป็นแมส KF94 นะคะ ซึ่งมันจะในห่อเนี่ยมันจะมี 10 ชิ้น เราได้มาในราคา 1 บาท ซึ่งเราซื้อมาในร้านเนี้ย2ชิ้น เพราะว่าตามกฎอะค่ะ มันจะมีข้อจำกัดก็คือเราสามารถสั่งได้แค่ 2 ชิ้นเท่านั้นต่อร้านนะคะ เดี๋ยวเราลองแกะดูด้านในนะคะ ว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะเป็นของใหม่นะคะ จะมีทั้งหมด 10 ชิ้นค่ะ ไปต่อที่ห่อที่2กันเลยค่ะ ห่อนี้ก็จะเป็นแมสเหมือนเดิมอีกแล้วค่ะ แต่มันไม่เหมือนเดิมนะคะ เพราะอันนี้จะเป็นสีดำค่ะ ส่วนอันเมื่อกี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะ เนื่องจากเขากำหนดให้สั่งได้แค่ร้านละ2ชิ้นค่ะ เราก็เลยไปสั่งอีกร้านหนึ่งให้ได้อีก2ชิ้นค่ะ ข้างในก็เหมือนกันค่ะ มันก็จะมี 10 ชิ้นนะคะ ห่อหนึ่งจะมี 10 ชิ้น อันนี้เราก็ซื้อมา2ห่อเหมือนกันค่ะ ไปต่อกันที่ห่อที่3นะคะ คือจะบอกว่าของอะค่ะมันก็จะลดราคาจากราคาปกติอะบางอย่างก็ 20 บาทอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรามองว่าราคา 1 บาทอะมันก็ถูกมากเลยเราก็เลยกดมานะคะมันก็จะมีของให้เลือกอะไม่ได้เยอะมากหรอกแต่อันเนี้ยคือเพื่อนๆก็ต้องลองเข้าไปดูว่าเอ้ยเดี๋ยวช่วงเวลาเนี้ยมันจะมีของอะไรลดราคาเหลือ 1 บาท อันเนี้ยเราก็จะได้เป็นถุงมือมาเป็นถุงมือสีส้มนะคะเราซื้อมาใน2ชิ้นเหมือนกันก็ราคา2บาทค่ะ ไปต่อที่ห่อที่3นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทปปิดกล่องค่ะ พอดีว่าเรามีเปิดร้านนะคะ เราก็จะมีการแพ็คของ ซึ่งในราคา1บาทเราก็จะแพ็คกล่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้อย่างถูกมากเลย ไปกันที่ชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะ ในส่วนของชิ้นสุดท้ายนะคะ ที่เราได้มาก็คือกระถางต้นไม้นั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือกระถางละ1บาท เราซื้อมา2อันก็ราคา2บาทค่ะ และนี่คือของทั้งหมดที่เราทดลองสั่งมาในราคา1บาท แล้วก็ฟรีค่าส่งนะคะ วิธีการนะคะ เราสั่งยังไงให้ได้1บาท เราไปดูกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ ก่อนที่จะถึงวันนะคะ ให้เพื่อนๆมาเก็บโค้ดส่งฟรีที่รถบรรทุกสีเขียวตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปนะคะ มันก็จะมีให้มีเก็บโค้ดนะคะ ซึ่งหน้าตาโค้ดอะค่ะ มันก็จะเขียนว่าส่งฟรีขั้นต่ำ0บาทอะไรประมาณนี้ค่ะ คือถ้าเกิดเห็นโค้ดอันนั้นอะเพื่อนๆก็กดเก็บไว้ได้เลย พอถึงเวลาเนี่ยเราก็ค่อยมาซื้อของแล้วก็มาใช้โค้ดนั้นค่ะ อ้อแล้วก็โค้ดส่งฟรีค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งหมด5ล้านเลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะลองเก็บโค้ดอื่นๆที่เป็นโค้ดส่งฟรีก็ได้นะคะ เผื่อเราซื้อของเกิน99บาทอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็สามารถใช้โค้ดส่งฟรีตรงนี้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราลองไปหาหน้าตาของโค้ดส่งฟรีที่เราบอกนะคะ เนี่ยมันก็จะขึ้นประมาณนี้ค่ะ โค้ดส่งฟรีขั้นต่ำ0บาท อันนี้มันก็จะเก็บทั้ง2อันได้เลย อันนึงอ่ะก็คือจะเป็นการจ่ายปกติ กับอีกอันนึงอ่ะจะเป็นการจ่ายผ่าน AirPay นะคะ ทีนี้ค่ะตรง flash sale อะค่ะเพื่อนๆจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะก็ให้จิ้มไปที่ดูทั้งหมดอะค่ะตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งของ1บาทที่เราสนใจซึ่งตอนนี้มันจะยังไม่ขึ้นนะคะเดี๋ยววันที่เวลาจริงมันก็จะขึ้นก็จะเห็นว่ามีเที่ยง6โมง3ทุ่ม0บาททุกคนก็จะเห็น all at 9บาทข้างบนเนี้ยค่ะวันนั้นมันจะมี all at 1บาทนะคะก็ให้ทุกคนจิ้มที่ all at 1บาทได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของตัวอย่างที่เป็นตัว9บาทนะคะเดี๋ยวมันจะลดเหลือ9บาทนะคะในเวลาที่มันกำหนดไว้อะค่ะอันนี้ถ้าเราเห็นว่าไหนสนใจเราก็สามารถตั้งเตือนไว้ได้นะคะเพื่อที่ถึงเวลามันก็จะมาส่งมาเตือนเราอะค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองกดซื้อของดูนะคะก็คือเดี๋ยวเราจะลองซื้อของที่ราคา9บาทนะคะชิ้นแรกก็จะเป็นตัวดินสอกดมูจิ9บาท ชิ้นต่อไปก็จะเป็นตัว wallpaper เดี๋ยวเราจะลองเลือกกด2อันไว้นะคะในตะกร้า ทีนี้เราก็จะกดไปที่ตรงตะกร้าสินค้านะคะก็ลองเลือกกดรายการที่เราจะจ่ายเงินนะคะ ทีนี้ข้างล่างทุกคนจะเห็นว่ามันมีให้เลือกโค้ดส่วนลดใช่ไหมคะเราก็จิ้มเข้าไปเนี่ยทีนี้มันก็จะมีโค้ดส่งฟรีที่เราเก็บไว้0บาทอ่ะคือให้ทุกคนจิ้มโค้ดส่งฟรีตรงนี้ได้เลยนะคะ พอเรากดใช้โค้ดแล้วค่ะตรงโค้ดส่วนลดตรงนี้มันจะเขียนว่าเราใช้โค้ดแล้วทีนี้ถ้าเรากดชำระเงินเนี่ยมันก็จะขึ้นว่าร้านค้านั้นๆนะคะมีค่าส่งกี่บาทซึ่งมันจะต้องขึ้นว่า0บาทนะคะพอ0บาทเนี่ยสมมุติว่าค่าของ1บาทค่าส่ง0บาทมันก็จะจ่ายเป็น1บาทอันนี้ก็ค่าของ1บาทค่าส่ง0บาทรวมทั้ง2อันก็จะเป็น2บาทอย่างเงี้ยค่ะยอดชำระทั้งหมดข้างล่างทุกคนก็จะต้องเห็นเป็น2บาทนะคะถ้าเกิดเห็นเป็นมากกว่านั้นแสดงว่ามันมีบางร้านค้าเนี่ยค่ะมันมีการคิดค่าส่งนะคะ ถ้าร้านไหนมีค่าส่งอะค่ะเราก็จะไปแก้ไขตะกร้าแล้วก็ลบของชิ้นนั้นออกไปค่ะ ค่ะและนี่ก็จบแล้วนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้แม่เชิญด้วยนะคะขอบคุณค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ